เห็นต่างได้แต่ไม่ต้องเกลียดชังกันนะการมีความเห็นที่แตกต่างกันได้
อืม
การชอบไม่ชอบการออกแบบไม่ชอบผมว่าก็ได้เลยเรายอมรับแต่ว่าไม่ต้องเกลียดชังกันไม่ต้องอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีจุดอื่นที่เราอาจจะประกวดแบบ
อืม อืม อืม
อนาคตทำอะไรมันก็เป็นแค่สติ๊กเกอร์ที่ติดไว้มันก็ไม่ได้เป็นโอ้โหอะไรที่แบบนั้นเนี่ยมันแล้วก็รับฟังก็ทำให้เห็นมุมมองที่แตกต่างขึ้นครับผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
ก็คือ คนวิจารณ์นะคุณชัชชาติจริงจังนะ
ครับ
ว่าอันเดิมมันดูมันผูกพันนะทำไมไม่ปรับปรุงทำไมเอาของใหม่ขึ้นไปเปลี่ยนเลย
ผมว่านี่เรามีคณะทำงานอยู่นะครับแล้วก็เราก็ต้องเคารพผู้ออกแบบเขา
อืม
ผมว่าเราก็ไม่เทียบกันหรอกว่าของเก่าสวยกว่าหรือของใหม่แต่ว่ามันก็ต้องพัฒนาไปเมืองนะครับก็ผมว่าดีนะผมว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่ดีมากๆเลยคือผมว่าเราไม่มีใครเคยมาสนใจจุดนี้เลยที่ผ่านมา
อืม อืม
ไม่มีใครเคยมาคิดถึงไอ้ตัวอัตลักษณ์ของกรุงเทพผมว่าการที่มีคนมาเห็นมาวิพากษ์วิจารณ์การชอบไม่ชอบผมว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์
อืม
แล้วผมว่าทุกอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถกเถียงกันได้เห็นต่างกันได้แล้วก็ผมว่าไม่เคยเกิดอย่างนี้มาก่อนนะแล้วผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยที่แทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะแล้วก็ได้การวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีต้อนรับไพรมันเลยฮะ
อ่า
ความแตกต่างที่มันมีได้ในสังคมแล้วผมเชื่อว่าทุกคนถ้าทุกคนชอบหมด 100% เนี่ยเรื่องแปลกเลยแหละ
อืม
ถูกไหมครับผมว่าก็มีคนทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรก็ดีนะแล้วก็ผมเรามีหลายจุดนะที่จะทำเพิ่ม
อืม
ก็อาจจะมีการประกวดแบบมีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดความคิดที่หลากหลายมากขึ้นครับ
อืมแนวคิดมันเป็นยังไงทำไมคุณชัชชาติถึงคิดว่าเมืองกทมจำเป็นต้องมี
แล้วก็มีคณะทำงาน
CI ที่ว่านี้
ผมว่าทุกเมืองมีหมดนะในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเมืองเป็นบริษัทเป็นไอกิจการต่างๆมันทำให้เกิดความเป็นตัวตน อย่างว่าเราเห็นฟอนต์ตัวนี้ฟอนต์ที่เราพัฒนากันใหม่เรารู้ว่านี่คือ message คือข้อความของกทม
อืม ครับ
นะแล้วก็อัตลักษณ์การใช้สีแต่ก่อนเนี่ยสีเขียวเองก็มีหลายโทนมากเลยนะของกทม
อืม
เพราะในการทำไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่าเป็นไอตัวอุปกรณ์หรือว่านามบัตรมันสีก็ผิดเพี้ยนหมด
อืม
มันผมว่าก็เป็นจุดหนึ่งที่ปรับให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
อืม
มีฟอนต์ของตัวเองมีรูปลักษณ์มีวิธีการใช้
อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีคณะทำงานทำผมเองก็ต้องเรียนตรงผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็เราเองก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปนั่งเพราะว่าเราเองเป็นหัวหน้าหน่วยงานถ้าเราให้ความเห็นปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนต้องฟังเราใช่ไหมเราก็เลยมีคณะทำงานที่พิจารณาซึ่งมีทั้งเอกชนมีผู้ที่รู้เรื่องการออกแบบ
อืม อืม
มาช่วยครับผมว่านี่ก็เป็นอันหนึ่งแล้วผมว่าก็เป็นที่ทำกันทั่วโลกก็จะมี
อืม
CI นะเมืองใหญ่ๆก็จะมีสัญลักษณ์ของเมืองครับไม่ได้ผมว่าไม่ได้แปลกอะไรครับ
อืม คุณชัชชาติยืนยันว่าจำเป็นที่ควรจะมี
ผมว่าควรจะมีฮะควรจะมีแล้วก็ทำให้ไปในทิศทางเดียวกันครับ
ท่านี้ค่าจ้างออกแบบ
แต่ทุกอย่างก็ปรับปรุงได้ฮะ
ค่าจ้างออกแบบแพงไปไหมมีคนวิจารณ์นะคุณชัชชาติ
ครับ ผมว่านี่ก็ได้ผ่านการพิจารณานะจากทางสภาที่เป็นออกเป็นงบมาแล้วมีการประมูลอะไรผมว่าแล้วเชื่อว่าหลายคนก็บ่นว่าไม่ได้แพงราคาไม่พอราคาน้อยไปด้วยซ้ำแล้วมีคนเข้ามาประมูล2รายรายใหญ่บางคนก็ไม่อยากเข้าประมูลเพราะว่าเหมือนกับว่างบประมาณมันน้อยไปแต่อันนี้ผมไม่ได้รู้รายละเอียดเพราะว่าอย่างที่เรียนผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญนะก็มีคนที่รู้รายละเอียดตรงนี้แต่ทุกอย่างก็มีกระบวนการที่ทำตามระเบียบแล้วก็โปร่งใสมีประชาพิจารณ์มีให้วิจารณ์
อืม อ่า
TOR อะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นยืนยันหลักคิดก็คือว่าเมืองอย่างกรุงเทพควรจะมี CI ของตัวเอง
ครับปีใหม่ก็คือ corporate identity ใช่ไหม
อัตลักษณ์ของตัวเอง
corporate คือเหมือนกับเป็นองค์กร identity คืออัตลักษณ์อ่ะให้คนเข้าใจแล้วก็เป็นในโทนเดียวกันไม่งั้นมันก็จะออกมาคนละทิศคนละทางเงี้ยครับครับก็ยืนยันครับว่าควรจะมีครับครับ
อืม อืมอืมอืม ควรจะมีเพราะฉะนั้น ก็ดีเรื่องนี้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยรู้ว่าออกไปทำ CI ที่ว่านี้
ดีเลยฮะ ใช่คนเลยรู้จักตรงนี้มากขึ้นเลยครับแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็เราก็ยินดีผมว่าเห็นต่างได้แต่ไม่ต้องเกลียดชังกันนะ ว่านี่คือลักษณะผมว่าอันนี้คือแล้วผมว่ามันต้อนรับไอ้ Pride Month เลยอ่ะวันที่1เนี่ยจะมีการเดิน Pride Parade จากจุดนี้เลยนะจากจุดที่เป็นหอศิลป์นี่แหละ
ฮะ
ว่านี่คือหัวใจของไอ้ Pride Month ไม่ใช่เรื่องเพศสภาพแต่เป็นเรื่อง การมีความเห็นที่แตกต่างกันได้การชอบไม่ชอบการออกแบบไม่ชอบผมว่าก็ได้เลยเรายอมรับแต่ว่าไม่ต้องเกลียดชังกันไม่ต้องอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีจุดอื่นที่เราอาจจะประกวดแบบ
อืม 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 อืม
อนาคตทำอะไรมันก็เป็นแค่สติ๊กเกอร์ที่ติดไว้มันก็ไม่ได้เป็นโอ้โหอะไรที่แบบนั่นเนี่ยแล้วก็รับฟังก็ทำให้เห็นมุมมองที่แตกต่างขึ้นครับ
อันนี้ส่วนตัวผมว่าคำคำหนึ่งมันหายไปมันเป็นคำที่ดีคือ City of Light นะคุณชัชชาติ
ได้ครับแต่ว่าผมว่ามันก็ต้องอ่านบริบทว่าความว่า City of Light ความหมายคืออะไรเหมือนกันนะ
อืม
ก็อาจจะบริบทนี้มันนั้นได้เป็น20 ปีที่แล้วถึงว่าอาจจะมีคำขวัญใหม่ก็จะไม่เลยอาจจะประกวดคำขวัญใหม่เลยก็ได้ ก็อาจจะมีคำขวัญที่เพราะเมืองมันคงไม่นิ่ง20
อ่ะ อ่ะ
ปีเหมือนเดิมถูกไหมเมืองคงเปลี่ยนไปแหละ
อืมอืม
ใช่ไหมมันอาจจะเป็น livable city ได้ไหมหรือว่าเมืองของความเท่าเทียมกัน resilient city เมืองที่ ทนทานกับความเปลี่ยนแปลงว่าไม่มีคำหลายๆคำที่ เราอาจจะมาเสริมได้ก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องคิดแล้วว่าคำไหนที่มันจะเหมาะสมกว่าไหมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอ่ะ
ได้ครับผมว่าดีครับที่เผื่อสอยุเผื่อมีอะไรแนะนำก็ อีก3 จุดนะ4 จุดเพิ่มเติมได้ครับ
อ่า ใช่เดี๋ยวมีคานอีก 3-4 จุดเดี๋ยวไปรับฟังความคิดความเห็นกันจะเอาแบบไหนเอาคำอะไรมาว่ากัน
ได้เลยครับ
ทำไมไม่กล้าให้คะแนนตัวเองอ่ะ2 ปี
ไม่กล้าให้ฮะกล้าก็คือให้5ไงให้ 5เพราะว่ามันจะได้มีครับ
อ๋อ เออใช่ ให้5 เต็ม 10เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมให้คะแนนตัวเอง
คือถ้าให้สูงมันก็การปรับปรุงมันก็ยากขึ้นถูกไหม แล้วถ้าเกิดมันใกล้จะเต็มที่แล้วเนี่ยปรับปรุงยากแล้วผมว่าให้5นี่แหละก็คือไปมีโอกาสปรับปรุงได้อีกเยอะซึ่งเชื่อว่ามีหลายๆอย่างที่มันต้องปรับปรุงในกทมมันไม่ได้ทำได้เต็มร้อยหรอกครับถ้าผมคิดว่า5นี่แหละทำให้มันมีช่องที่ต้องพัฒนาให้เต็มขึ้นมันก็เหมือนน้ำขึ้นแก้วมันดูว่าน้ำเต็มหรือน้ำพร่องใช่ไหม
อืม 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 อืม
นี่ถ้าเกิดเราให้8ให้9เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมีคนไม่เห็นด้วยแล้วผมคิดว่าการทำมันมีอีกเยอะที่เรายังไม่ทำก็ต้องพูดเลยว่า2 ปีเทียบกับไอ้ความอยู่มายาวนานของเมืองนะ
อืม
ว่ามีอะไรอีกเยอะที่มาปรับปรุงนะ
อืมอืม
ผมว่าแล้วสุดท้ายแล้วคนที่ให้คะแนนจริงคือไม่ใช่เราก็คือเจ้านายเราอะก็คือประชาชนที่เป็นคนให้มากกว่า
อืมอืมอะไรที่รู้สึกว่าโอเค2
นะผมว่าตรงนี้
ปีแล้วภูมิใจมากเลยมีไหม
ผมเชื่อว่าปรับ mindset นะวิธีคิดของข้าราชการที่หรือก็เจ้าที่เราที่ดูแลประชาชนมากขึ้น
อืมอืม
มันต้องมอง ประชาชนเป็นหลักนะ people centric คือเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางที่ว่าที่ผ่านมาเราใช้ระบบ
อืม
IT ตัว Traffy Fondue เนี่ยเปลี่ยนวิธีคิดของข้าราชการได้
อืม ครับ
นะแต่ก่อนเราใช้เวลาแก้ปัญหา2
อ๋อ
วันต่อหนึ่งเรื่องเฉลี่ยนะ
อืม อืม
เราลดเหลือ2 ชั่วโมง
อืม
แต่เราจะไปใช้2 เดือนต่อหนึ่งเรื่อง
อืม
ลดเหลือ2 วัน
ครับ
ต่อหนึ่งเรื่อง
ครับ
มีคนแจ้งปัญหาเข้ามา500,000 กว่าเรื่อง
อืม
เราทำไป400,000 กว่าเรื่องแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมว่านี่คือสำคัญเลยนี่คือโครงสร้างที่เปลี่ยนไปวิธีการมองปัญหาการบริการประชาชนครับ
อืมอืมก็คือท็อฟฟี่ฟองดูเป็นตัวหลักเป็นสะพานสำคัญเลย
ใช่ครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนมันเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนถึงการใช้งบประมาณการดูแลต่างๆแล้วมันก็ทำให้แก้ปัญหาได้ครบรูปแบบมากขึ้น
อืม ครับครับ
นะว่ามันทำให้เราเห็นตั้งแต่เส้นเลือดใหญ่ยันเส้นเลือดฝอยครับ
อ่าอ่า